สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับ ทางสวนได้จัดเตรียมต้นพันธุ์ไผ่เก้าดาวโคลัมเบีย ต้นสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ฟอร์มสวยๆนะครับ รากทะลุถุงนะครับ ฟอร์มรากสมบูรณ์มากนะครับ นะครับ เราจัดเตรียมให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ อยากได้ต้นพันธุ์ไผ่เก้าดาวโคลัมเบียนะครับ ไปลงปลูกนะครับ วันนี้ทางสวนเลยจัดเตรียมจัดส่งให้วันนี้นะครับ ก็เป็นไผ่อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไปใช้รำนะครับ นิยมใช้รำนะครับนะครับ เขาจะมีหนามแต่เล็กๆนะครับ ถ้าเขาได้อายุนะครับ หนามเขาก็จะเบาลงนะครับ บางลงนะครับนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ จะจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ถนนพิพระพิสุทธิ์นะครับ นะครับ ถนนพิมพสุทธิ์นะครับ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับความสูงนะครับ โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ จะมี แปดสิบ เซนนิดหน่อยนะครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจต้นพันธุ์ไผ่เก้าดาวโคลัมเบียนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนคร หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์นะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ